หรือไม่ครับว่าสติ๊กนะครับถ้าหากมันแข็งแล้วนะครับเราควรทิ้งไปครับไม่เช่นนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดหนังไก่ได้ครับสาเหตุนะครับก็เนื่องจากว่าตัวของสติ๊กเองนะครับแรกๆที่เราซื้อมานะครับมันก็ยังนิ่มอยู่ครับเพราะว่ามีตัวทำละลายอยู่บริเวณสติ๊กนั่นเองครับสังเกตผิวเขาครับมันจะนิ่มนะครับเวลามาใช้งานครับเราก็ถูป้ายไปครับมันก็จะเรียบเนียนครับผมคิดถึงกาวยูฮูครับ ง่ายๆเลยคิดถึงกาวยูฮู และแต่ถ้าหากว่าตัวของตัวทำละลายมันหายไปปุ๊บแน่นอนอยู่แล้วครับจากตัวสภาพของตัวสติ๊กครับซึ่งเป็นลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลวนะครับมันก็จะแข็งเลยครับมันก็เหมือนแว็กแข็งๆดีๆเนี่ยครับเวลาถูไปปุ๊บมันก็จะลูดเอาบริเวณผิวของเราครับและยิ่งถ้าเผื่อเราลูดกลับไปกลับมาครับมันก็ยิ่งไปเผยรูขุมขนให้เบิกกว้างครับทำให้เกิดหนังไก่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับและผมจะแถมอีกนิดนึง การเลือกซื้อสติ๊กนะครับไม่ควรเลือกซื้อสติ๊กที่มีลักษณะคือแท่งยาวเกินไปครับเพราะเนื่องจากว่าตัวของตัวทำละลายนะครับมันสามารถที่จะ ระเหยออกไปได้ทำให้ว่าตัวของสติ๊กถ้าหากแท่งยาวเกินไปมันก็จะแข็งนั่นเองครับใช้ไม่หมดครับแต่ถ้าหากเราเสียดาย